เพื่อนๆที่รักหากคุณคิดว่าฮ่องกงมีแค่ย่านหลานควายฟงที่คึกคัก หรือเต็มไปด้วยตึกราฟ้าหรูหราทันสมัยบอกเลยว่าคุณอาจต้องเตรียมใจผิดหวังได้ เมืองที่มีประชากรกว่า เจ็ดจุดห้า ล้านคน แห่งนี้กำลังเผชิญวิกฤตราคาที่อยู่อาศัยอย่างหนัก โดยราคาบ้านพุ่งสูงขึ้นกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียง สิบ ปี อพาร์ตเมนต์ขนาดเฉลี่ยหนึ่งห้อง มีราคาสูงถึงประมาณ สี่สิบสาม ล้านบาทไทย ขณะที่ประชาชนอีกนับแสนคนกลับต้องอาศัยอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าบ้านโลงศพ ซึ่งมีพื้นที่ใช้สอยไม่ถึง สอง ตารางเมตรเท่านั้น เหนือศีรษะคืออาคารกระจกสูงระยิบระยับ แต่เบื้องล่างกลับเป็นอีกโลกหนึ่งโดยสิ้นเชิง สายไฟพันกันยุ่งเหยิง ทางเดินแคบอึดอัด กลิ่นอับชื้นลอยออกมาจากครัวเล็กๆ และยังมีเรื่องประหลาดอีกมากมายซ่อนอยู่ภาพของแสงสว่างและเงามืดเหล่านี้หลอมรวมกันเป็นภาพชีวิตจริงของฮ่องกง เมืองที่ความหรูหราและความแออัดเดินเคียงข้างกันตลอดเวลา ตั้งแต่วินาทีนี้ขอเชิญทุกท่านติดตามไปพร้อมกับอันดับหนึ่งการค้นพบเพื่อเจาะลึกและสำรวจอย่างละเอียดว่าเมืองแห่งนี้กำลังดำเนินชีวิตกันอย่างไรจริงๆ ทั้งในภาพรวมและชีวิตความเป็นอยู่ในโลกความจริง เพื่อนๆที่รักหลายคนคงทราบกันดีว่าฮ่องกงเป็นหนึ่งในสี่เสือเศรษฐกิจแห่งเอเชีย ร่วมกับเกาหลีใต้ ไต้หวัน และสิงคโปร์ และยังเป็นเขตปกครองพิเศษของประเทศจีน ที่มีประชากรมากกว่า เจ็ดจุดห้า ล้านคน เพิ่งมาถึงคุณจะได้เห็นสนามบินเช็คแลบก๊อก หนึ่งในสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก โดยเฉพาะชาวตะวันตก เหตุผลก็เพราะว่าในฮ่องกงคุณยังสามารถดู YouTube และใช้ Facebook ได้ตามปกติ ต่างจากจีนแผ่นดินใหญ่ที่ไม่สามารถใช้งานแพลตฟอร์มเหล่านี้ได้ เมื่อขึ้นแท็กซี่เข้าเมืองไปโรงแรม สิ่งหนึ่งที่ควรรู้คือที่นี้มีแท็กซี่อยู่ สาม สี แท็กซี่สีแดงวิ่งในเขตเมืองหลัก เช่นเกาะฮ่องกงและเกาลูน เป็นประเภทที่นักท่องเที่ยวนิยมใช้มากที่สุด และมีค่าโดยสารสูงที่สุด แท็กซี่สีเขียวให้บริการเฉพาะในเขตนิวเทริทอรี แท็กซี่สีฟ้าวิ่งเฉพาะบนเกาะลันเตา ซึ่งเป็นที่ตั้งของสนามบินและดิสนีย์แลนด์ และอย่าลืมว่าฮ่องกงขับรถเลนซ้าย พวงมาลัยอยู่ทางขวา เห็นครั้งแรกอย่าเผลอตกใจจนงงล่ะ เมื่อเข้าสู่ย่านใจกลางเมือง คุณจะได้เห็นป่าตึกและฟ้าสูงตระหง่าน โดยจำนวนอาคารสูงในฮ่องกงนั้นมากกว่านิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาเสียอีก ที่นี่จึงเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีราคาที่อยู่อาศัยแพงที่สุดในโลก โดยราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง สองร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียง สิบ ปีที่ผ่านมา การซื้ออพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องหมายถึงเงินที่หายวับไปทันทีประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สี่สิบสาม ล้านบาทไทย แม้ฮ่องกงจะเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีน แต่กลับมีระบบการปกครองและกฎหมายเป็นของตนเอง รวมถึงหนังสือเดินทางแยกต่างหาก ใช้ดอลลาร์ฮ่องกงแทนเงินหยวน ประชาชนใช้ภาษากวางตุ้งและภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการ และด้วยกฎหมายกับสิทธิพิเศษที่แตกต่างเหล่านี้ ฮ่องกงจึงกลายเป็นเขตพิเศษที่ไม่เหมือนพื้นที่อื่นใดในประเทศจีน ค่าครองชีพที่สูงลิ่ว ทั้งด้านอสังหาริมทรัพย์และน้ำมันเชื้อเพลิง ทำให้การครอบครองรถยนต์ในฮ่องกงกลายเป็นเรื่องฟุ่มเฟือยอย่างแท้จริง และคุณรู้หรือไม่ว่าที่จอดรถในฮ่องกงมีราคาสูงกว่าการซื้อหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านในสเปนเสียอีก โดยราคาที่จอดรถหนึ่งช่องในย่านใจกลางฮ่องกงปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง สองจุดสาม ล้านดอลลาร์ฮ่องกง หรือคิดเป็นราว ห้าจุดหก ถึง สิบเอ็ด ล้านบาทไทย ในขณะที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในสเปน ซึ่งมีบ้านถึง สี่สิบสี่ หลัง พร้อมสระว่ายน้ำสาธารณะ กลับถูกประกาศขายในราคาเพียง สองจุดหนึ่งหก ล้านดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ สิบจุดสาม ล้านบาทไทยเท่านั้น ส่วนรถยนต์ทั่วไปหนึ่งคันในฮ่องกงมีราคาตั้งแต่ สามแสน ถึง ห้าแสน ดอลลาร์ฮ่องกง ซึ่งคิดเป็นเงินไทยเพียงประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง สองจุดสี่ ล้านบาท เท่านั้นเอง หากพูดถึงเรื่องภาษี ระบบภาษีของฮ่องกงถือว่าค่อนข้างต่ำ โดยภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอยู่ในช่วงประมาณ สองสิบเปอร์เซ็นต์ และแม้แต่ผู้มีรายได้สูงก็เสียภาษีสูงสุดไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ขณะที่ธุรกิจด้านการส่งออกบางประเภท ได้รับการยกเว้นภาษีถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เต็มรูปแบบรายได้หลักของรัฐบาลฮ่องกง จึงมาจากการให้เช่าและการขายที่ดินเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากที่ดินเกือบทั้งหมดเป็นทรัพย์สินของรัฐ และอยู่ภายใต้สัญญาเช่าระยะยาวประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ปี ดังนั้นหากใครต้องการซื้อที่ดินเพื่อสร้างบ้านหรืออาคารก็ไม่ได้เป็นการถือครองถาวร แต่เป็นสัญญาที่มีอายุจำกัดเพียง ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย ปีเท่านั้น ขณะเดียวกันบทลงโทษทางกฎหมายที่นี่ก็รุนแรงมาก เช่น การทิ้งขยะบนดาดฟ้าอาคารอาจถูกปรับสูงถึง ห้าแสน ดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ สองจุดสาม ล้านบาทไทย พร้อมโทษจำคุกสูงสุด หก เดือน และหากในเวียดนามมีรถบัสนอนสำหรับการเดินทางไกล ที่ฮ่องกงคุณจะได้สัมผัสรถรางไฟฟ้าสองชั้นอันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งชาวท้องถิ่นเรียกกันว่า ดิงดิ้ง รถรางชนิดนี้แท้จริงแล้วเป็นยานพาหนะโบราณที่มีมาตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ หนึ่ง พันเก้าร้อย วิ่งได้เฉพาะบนรางที่ออกแบบไว้ล่วงหน้าบนถนน และทุกครั้งที่เสียงกระดิ่ง ดิ่งดิ่ง ดังขึ้น ชาวเมืองก็จะรู้ทันทีว่ารถรางกำลังจะมาถึง นี่คือประตูสำหรับขึ้นรถ และหากต้องการนั่งชั้นบน คุณจะต้องเดินขึ้นบันได แตกต่างจากรถบัสหรือรถโดยสารในเวียดนามที่มักปิดกระจกมิดชิด รถรางแบบนี้สามารถเปิดหน้าต่างลงได้ตามต้องการ ส่วนฝุ่นหรือความสกปรกนั้นค่อยไปล้างกันทีหลังก็ได้ และนี่คือห้องควบคุมของรถราง พร้อมคนขับที่มีความชำนาญสูง เมื่อนั่งอยู่ด้านหน้า คุณยังสามารถมองเห็นร่องรอยประวัติศาสตร์ของรถรางในแต่ละยุค ผ่านการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบการออกแบบ รถรางรุ่นเก่าหลายคันยังคงถูกนำมาใช้งานเพื่อการท่องเที่ยว และผู้โดยสารจะได้รับบัตรหนึ่งใบไว้ใช้แตะ เมื่อจะลงจากรถเพื่อชำระค่าโดยสาร อีกหนึ่งจุดเด่นของฮ่องกง คือการใช้นั่งร้านไม้ไผ่อย่างแพร่หลาย ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ราคาถูก และมีความแข็งแรงทนทาน เมื่อเทียบกับนั่งร้านที่ทำจากเหล็กหรือโลหะอื่นๆ แต่ในแง่ความแข็งแรงความมั่นคงนั้นถูกประเมินว่าแทบไม่แตกต่างกัน หลายย่านถนนถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นเขตคนเดิน ผู้คนตั้งแผงขายของกลางถนนให้ชาวเมืองเดิน เลือกซื้อสินค้าได้อย่างสะดวก และผืนน้ำสีเขียวอมฟ้าที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้ ก็คืออ่าววิกตอเรีย ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในท่าเรือธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีพื้นที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ตารางกิโลเมตร น้ำในอ่าววิกตอเรียมีความใสสะอาด และมีกระแสน้ำขึ้นลงที่รุนแรง โดยระดับน้ำสามารถเพิ่มสูงขึ้นได้ตั้งแต่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตร ไปจนถึง สาม เมตร ด้วยเหตุนี้ที่นี่จึงเป็นหนึ่งในศูนย์กลางด้านการขนส่งทางทะเลและโลจิสติกส์ที่คึกคักที่สุดในโลก น้ำทะเลมีความลึกเพียงพอสำหรับเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ ซึ่งบางลำมีระวางบรรทุกสูงถึงประมาณ ห้าแสน ตัน ให้สามารถจอดเทียบท่าได้ ขณะเดียวกันก็ยังมีเรือข้ามฟากขนาดเล็กสำหรับนักท่องเที่ยว ที่เปิดโอกาสให้ชมทิวทัศน์ของเมืองจากผิวน้ำ และใช่เลย มุมนี้แหละครับ มองไปทางไหนก็เห็นแต่ตึกสูงระยิบระยับ คอนโดมิเนียมหรูหรา และผู้อยู่อาศัยในหลายอาคารยังคงมีวิถีชีวิตเรียบง่าย ด้วยการตากเสื้อผ้าไว้ตามระเบียงห้องอย่างคุ้นตา อาจเป็นเพราะที่ดินมีจำกัดและมีราคาสูง ผู้คนจึงต้องใช้ประโยชน์จากทุกพื้นที่อย่างคุ้มค่าที่สุด บริเวณนี้มีสวนสาธารณะในเมืองที่จัดแสดงยานพาหนะดับเพลิงและอุปกรณ์กู้ภัยต่างๆ ซึ่งเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมได้อย่างอิสระ ด้านล่างยังมีร้านอาหารและแผงขายอาหารริมทางหลากหลายชนิดเรียงรายอยู่เต็มไปหมด และที่น่าประทับใจยิ่งกว่านั้นคือ มีบางคนแม้จะพิการทั้งสองแขน แต่ก็ยังสามารถปั้นหรือสร้างสรรค์ผลงานออกมาเป็นรูปทรงน่ารัก เพื่อนำมาขายเลี้ยงชีพด้วยความพยายามและความเข้มแข็งของตนเอง พวกเขาไม่ได้ออกไปขอทานแต่อย่างใด เห็นได้ชัดว่าแม้แทบไม่ต้องใช้นิ้วมือเลย เขาก็ยังสามารถสร้างผลงานของตนออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม โดยไม่ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากใคร การมองดูขั้นตอนการหยิบดินมาปั้น จัดรูปทรงและบรรจุหีบห่อส่งให้ลูกค้า เป็นสิ่งที่ทำให้น่าชื่นชมในพลังใจและความสามารถของเขาอย่างแท้จริง และถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเดินเท้าก็สบายใจได้เลย เพราะฮ่องกงมีระบบบันไดเลื่อนกลางแจ้งที่มีหลังคายาวที่สุดในโลก โดยรูปแบบการทำงานคือช่วงเช้าบันไดเลื่อนจะวิ่งลง ส่วนช่วงเวลาที่เหลือของวันจะเปลี่ยนทิศทางให้วิ่งขึ้น เพื่อช่วยให้ผู้อยู่อาศัยเดินทางจากย่านที่พักไปยังศูนย์กลางสำนักงานได้อย่างสะดวก ระบบบันไดเลื่อนนี้ถูกแบ่งออกเป็นหลายช่วงย่อย รวมความยาวทั้งหมดประมาณ แปดร้อย เมตร และไต่ระดับความสูงขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตร หลังจากนั้นยังมีทางเดินเท้าให้ใช้งานต่ออีก ซึ่งยาวไม่น้อยเลย ไม่ได้สั้นเหมือนสะพานลอยข้ามถนนในฮานอย หากใครชื่นชอบการขึ้นไปชมวิวบนภูเขาไท่ผิง ก็สามารถใช้บริการรถราง Peak Tram Peak Tram ซึ่งเป็นเส้นทางรถไฟไฟฟ้าที่ไต่ขึ้นไปตามไหล่เขาได้ เมื่อรถค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป คุณจะได้สัมผัสกับปรากฏการณ์ทางสายตาที่แปลกประหลาด อาคารสูงรอบตัว ดูราวกับกำลังเอนเอียง และจะถล่มลงมา ถนนที่คดเคี้ยวทอดตัวลงจากภูเขา เหมือนงูยักษ์ที่กำลังเลื้อยลงมา ให้ความรู้สึกราวกับนั่งอยู่บนรถไฟเหาะที่มอบประสบการณ์ตื่นเต้นเร้าใจ และหากพูดถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมแล้ว ฮ่องกงถือว่าโดดเด่นกว่าพื้นที่อื่นๆของจีนอย่างชัดเจน เพราะที่นี่มีทั้งชาวฟิลิปปินส์ ชาวอินเดีย และชาวปากีสถานอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่น ชายสองคนนี้ คุณพอจะเดาออกไหมว่าพวกเขามาจากประเทศอะไร แต่ที่แน่ๆคือไม่ใช่ชาวจีนอย่างแน่นอน และรับรองได้เลยว่าหลายคนจะต้องช็อกอย่างหนัก เมื่อได้เห็นอพาร์ตเมนต์ขนาดเล็กเท่ากับโลงศพ ซึ่งผมจะเปิดเผยในเนื้อหาลำดับถัดไป แต่ก่อนอื่นเรามาแวะเที่ยว ย่านหลานไคฟง ลันควายฟอง อันโด่งดังของฮ่องกงกันก่อน กลางวันบริเวณนี้ก็เป็นเพียงถนนลาดชันเล็กๆ ที่มีร้านกาแฟสำนักงานและร้านค้าธรรมดามาเท่านั้น แต่เมื่อค่ำคืนมาเยือนแสงไฟนีออนก็เริ่มส่องสว่างปกคลุมทุกขั้นบันได เสียงดนตรีดังมาจากบาร์รอบด้าน และผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกหลั่งไหลเข้ามา เปลี่ยนหลานควายฟงให้กลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางชีวิตกลางคืนที่โด่งดังที่สุดของทวีปเอเชีย นักท่องเที่ยวชาวตะวันตกในย่านหลานควายฟงมีจำนวนมากจริงๆ และรอบๆพื้นที่นี้ยังมีตรอกซอกซอยเล็กๆที่ค่อนข้างเงียบ ซึ่งเป็นที่รวมของบริการความบันเทิงสำหรับผู้ใหญ่ แต่แตกต่างจากภาพที่หลายคนจินตนาการไว้ เพราะสถานที่เหล่านี้ไม่ฉูดฉาด ไม่ตื้อชักชวน ป้ายร้านเรียบง่าย และดำเนินกิจการภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวดของทางการ และต่อจากนี้เราจะไปดูกันว่าการใช้ชีวิตอยู่ในบ้านโลงศพเป็นอย่างไร ภายในอพาร์ตเมนต์ขนาดเล็กจิ๋วเหล่านี้ ซึ่งอาจฟังดูไม่น่าเชื่อ แต่มีการประเมินว่ามีประชากรกว่า สองแสน คนในฮ่องกงที่ต้องดิ้นรนใช้ชีวิตอยู่ในที่พักลักษณะเป็นกรงหรือโลงศพ โดยมีค่าเช่าต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สี่พัน ดอลลาร์ฮ่องกง หรือคิดเป็นเงินไทยราว สี่พันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่น แปดพันสี่ร้อย บาทต่อเดือน แม้จะมีพื้นที่เพียงกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตารางกิโลเมตร แต่ฮ่องกงกลับต้องรองรับประชากรมากกว่า เจ็ดจุดห้า ล้านคน ทำให้ที่นี่กลายเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความหนาแน่นของประชากรสูงที่สุดในโลก โดยมีค่าเฉลี่ยประมาณ หกพันแปดร้อย คนต่อตารางกิโลเมตร และในบางย่านอย่างมงก๊กหรือซัมซุยโป ตัวเลขนี้อาจพุ่งสูงเกิน ห้าหมื่น คนต่อตารางกิโลเมตร สาเหตุสำคัญมาจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของฮ่องกงเป็นภูเขา และที่ดินที่ไม่สามารถก่อสร้างได้ ส่งผลให้มีเพียงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด เท่านั้นที่สามารถพัฒนาเป็นเขตเมืองได้ และนั่นทำให้การมีที่อยู่อาศัยในฮ่องกงกลายเป็นการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดอย่างแท้จริงพื้นที่ที่เรากำลังยืนอยู่นี้เรียกว่ามงก๊กมองเกาะ ซึ่งถูกยกให้เป็นย่านที่มีความหนาแน่นของประชากรมากที่สุดบนโลก ด้วยตัวเลขสูงถึงประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คนต่อตารางกิโลเมตร คุณคิดว่านี่คือบ้านหรือไม่ ห้องเล็กๆ แห่งนี้ถูกล้อมรอบด้วยซี่เหล็ก มีเพียงเตียงนอนสองเตียงกับโทรทัศน์หนึ่งเครื่อง เสื้อผ้า ผ้าเช็ดหน้า และข้าวของต่างๆ ถูกแขวนไว้ตามซี่เหล็กทั้งหมด และพัดลมเพดานตัวเล็กจิ๋วนี้จะเพียงพอจริงหรือกับสภาพอากาศที่ร้อนถึง สามสิบแปด สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ในบางแห่งห้องครัวและห้องน้ำยังถูกรวมอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ชีวิตประจำวันจึงถูกบีบอัดอยู่ในพื้นที่แคบอย่างยากจะจินตนาการ โอ้ ดูตรงนี้สิ บอกตามตรงว่าดูน่าหวาดเสียวไม่น้อยเลย เหมือนแทบไม่มีใครทำความสะอาด ดังนั้นการมีทั้งหนูและยุงจึงเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ โชคดีว่ายังมีตู้เย็นเล็กๆตั้งอยู่ตรงมุมนี้ และยังพอมีวิวมองออกไปเห็นถนนด้านนอก และแน่นอนว่าอาคารสูงแบบนี้จะขาดลิฟต์ไปไม่ได้ แต่สภาพที่เห็นก็ดูเก่าและทะลุโทรมมาก เพียงแค่มองไปที่แผงปุ่มกดก็จะสังเกตได้ว่าตึกนี้มีทั้งหมด สิบสาม ชั้นแต่กลับไม่ได้มีปุ่มครบทุกชั้น เพราะมีปุ่มให้กดเพียงบางชั้นเท่านั้น คุณรู้ไหมว่าทำไม เรื่องนอกประเด็นเล็กน้อยก็คือชาวฮ่องกงถือเคล็ดกับเลขสี่ เนื่องจากการออกเสียงเลขสี่ในภาษากวางตุ้งและภาษาจีนมีเสียงคล้ายกับคำว่าตาย ซึ่งออกเสียงว่าเซ่ในกวางตุ้งและซื่อในภาษาจีนกลาง จึงถูกมองว่าเป็นเลขอัปมงคล ด้วยเหตุนี้อาคารหลายแห่งจึงข้ามชั้น สี่ สิบสี่ และ ยี่สิบสี่ ไป และบางครั้งใช้ตัวอักษร F แทน จากนั้นเราจะเดินทางต่อไปยังจุดถัดไปกันต่อ ชายคนที่อยู่ด้านบนและชายหนุ่มร่างท้วมที่อยู่ด้านล่าง ภายในพื้นที่แคบแค่นี้ พวกเขายังคงดูโทรทัศน์ตามปกติและข้าวของเครื่องใช้ ตั้งแต่หม้อหุงข้าวไฟฟ้ากาต้มน้ำไปจนถึงสายชาร์จต่างๆ ก็พัวพันกันยุ่งเหยิงไปหมด เพียงแค่เกิดไฟฟ้าลัดวงจรขึ้นมาก็แทบไม่อยากคิดถึงผลที่จะตามมา ชายคนหนึ่งถึงขั้นไม่มีที่นอนรอง นอนราบลงบนพื้นแข็งและเย็นโดยตรง คุณจะเชื่อไหมว่าในอาคารเล็กจิ๋วแบบนี้ กลับซ่อนห้องพักขนาดจิ๋วอื่นๆเอาไว้มากถึง ยี่สิบ ห้อง และด้วยความสูงของพื้นที่ที่ค่อนข้างต่ำ คนที่มีความสูงราว หนึ่งจุดแปด เมตร จำเป็นต้องก้มตัวจึงจะเข้าไปได้ เมื่อทำอาหารในพื้นที่คับแคบเช่นนี้ ไอน้ำที่ลอยขึ้นมาจะทำให้ทั้งห้องชื้นแฉะ ส่งผลกระทบต่อระบบไฟฟ้า และยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัย เนื่องจากมีผู้อยู่อาศัยหนาแน่น และต้องใช้ไฟฟ้าจำนวนมากในพื้นที่ที่จำกัดอย่างยิ่ง และถ้าคุณคิดว่าหม้อใบนั้นกำลังหุงข้าวอยู่ คุณคิดผิดแล้ว เพราะจริงๆแล้วพวกเขากำลังต้มยากิน เนื่องจากแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะนำเตาแก๊สเตาไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ครัวครบชุดเข้ามาใช้ในพื้นที่แคบขนาดนี้ได้ อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีบางคนที่รู้สึกพอใจกับการใช้ชีวิตแบบนี้ และมองว่ามันสะดวกสบายด้วยซ้ำ เพราะด้านล่างของอาคารคือตลาดสดและเดินเพียงไม่กี่ก้าว ก็ถึงห้องน้ำสาธารณะ ใต้ตึกเก่าๆเหล่านี้ยังเต็มไปด้วยร้านแผงลอยขนาดเล็กที่ขายสารพัดของ ตั้งแต่นาฬิกา สว่าน เครื่องมือช่าง โซ่ ตะขอ ไปจนถึงกระเป๋าหลากหลายชนิด แต่ถ้าคิดดูแล้วห้องก่อนหน้านี้ยังถือว่าใหญ่พอสมควร เพราะเมื่อเทียบกับห้องเล็กจิ๋วตรงนี้ แค่จะมุดเข้าไปก็กลายเป็นความท้าทายแล้ว ทั้งที่มันมีค่าเช่าสูงถึง สองร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งแพงพอๆกับการเช่าคอนโดสองห้องนอนที่กว้างขวางและสะดวกสบายในเวียดนามเสียด้วยซ้ำ และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ พื้นที่แห่งนี้จะเปิดเครื่องปรับอากาศเฉพาะช่วงกลางคืน ตั้งแต่เวลา สิบเก้า น.เป็นต้นไปเพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้า คุณยังอาจเห็นว่าบริเวณอุโมงค์ทางเดินใต้ดิน มีผู้คนจำนวนไม่น้อยนำเต็นท์หรือกล่องกระดาษมาปูนอนอยู่ตรงนั้น บางคนอาจแค่มาพักค้างคืนชั่วคราวเหมือนการแคมปิ้ง แต่ก็มีบางคนที่อาศัยอยู่จริงวันแล้ววันเล่า เพราะห้องพักแบบโลงศพนั้นอึดอัดจนทนไม่ไหว พวกเขายอมเลือกนอนข้างถนนดีกว่า และยังมีสาวๆหลายคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายวิดีโอเต้นกันอย่างสนุกสนาน ไม่แน่ว่าอาจเป็นครีเอเตอร์หรือไอดอลใน TikTok ก็ได้ เดินต่อไปอีก อันดับหนึ่ง การค้นพบถึงกับรู้สึกราวกับหลงเข้าไปในโลกอีกใบหนึ่ง แสงไฟ แอล อี ดี สีชมพู สว่างจ้า เปิดอยู่เต็มไปหมด หน้าประตูยังมีสติกเกอร์รูปหัวใจติดไว้ เมื่อลงไปด้านล่าง จะเห็นว่าผนังสองข้างเต็มไปด้วยมิเตอร์ไฟฟ้า เบรกเกอร์ และตู้ควบคุมไฟฟ้าที่ติดตั้งซ้อนกันเป็นแถว สายไฟพาดพันกันยุ่งเหยิงไปหมด ขณะที่ทางเดินแคบมาก แคบจนพอให้คนเดินสวนผ่านได้เพียงทีละคนเท่านั้น และคุณจะเชื่อไหมว่าในห้องเล็กเจียวแคบขนาดนี้ ยังมีคนสองคนพยายามเข้าไปอยู่พร้อมกันให้ได้ ทั้งที่แทบไม่สามารถนั่งตัวตรงได้เลย ราวกับบ้านรวมที่มีคนอยู่ร่วมกันถึง ยี่สิบ คนคนหนึ่งโผล่ออกจากช่องนี้ อีกคนมุดเข้าจากอีกมุมหนึ่ง เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีอยู่มากมาย จนน่าหวาดเสียว ยิ่งทำให้คนที่เข้ามาเห็นเป็นครั้งแรก ยิ่งรู้สึกอึดอัดและกังวล และรอยถูกแมลงกัดต่อยตามแขนแบบนี้ ก็กลายเป็นเรื่องปกติที่ใครๆต้องยอมรับ เพราะแค่คุณมองไปที่ป้ายราคาก็จะเข้าใจทุกอย่าง หากต้องการห้องพักที่กว้างขวางและสะดวกสบายเหมือนที่เราคุ้นเคยกัน คุณต้องจ่ายค่าเช่าประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ฮ่องกงต่อเดือน หรือคิดเป็นเงินไทยราว สี่หมื่นเจ็ดพัน ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน ส่วนห้องขนาดเล็กเจียวที่พอวางได้แค่เตียงเดียวเท่านั้น ค่าเช่าก็ยังอยู่ที่ หลายร้อยดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ หนึ่งพัน สองพัน บาทไทยต่อเดือน และคุณจะเชื่อไหมว่าในห้องเล็กเจียวแคบขนาดนี้ ยังมีคนสองคนพยายามเข้าไปอยู่พร้อมกันให้ได้ ทั้งที่แทบไม่สามารถนั่งตัวตรงได้เลย ราวกับบ้านรวมที่มีคนอยู่ร่วมกันถึง ยี่สิบ คนคนหนึ่งโผล่ออกจากช่องนี้ อีกคนมุดเข้าจากอีกมุมหนึ่ง เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีอยู่มากมาย จนน่าหวาดเสียว ยิ่งทำให้คนที่เข้ามาเห็นเป็นครั้งแรก ยิ่งรู้สึกอึดอัดและกังวล และรอยถูกแมลงกัดต่อยตามแขนแบบนี้ ก็กลายเป็นเรื่องปกติที่ใครๆต้องยอมรับ เพราะแค่คุณมองไปที่ป้ายราคาก็จะเข้าใจทุกอย่าง หากต้องการห้องพักที่กว้างขวางและสะดวกสบายเหมือนที่เราคุ้นเคยกัน คุณต้องจ่ายค่าเช่าประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ฮ่องกงต่อเดือน หรือคิดเป็นเงินไทยราว สี่หมื่นเจ็ดพัน ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน ส่วนห้องขนาดเล็กเจียวที่พอวางได้แค่เตียงเดียวเท่านั้น ค่าเช่าก็ยังอยู่ที่ หลายร้อยดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ หนึ่งพัน สองพัน บาทไทยต่อเดือน พูดถึงอาหารและของใช้จำเป็นแล้วทำให้ผมรู้สึกหิวเลย คุณหิวไหมครับ คงหิวกันใช่ไหม งั้นตอนนี้เรามาสำรวจอาหารแปลกและอร่อยของฮ่องกงกันเลย อันดับแรกต้องพูดถึงไข่ ห้าร้อย ปีของฮ่องกง ไข่ชนิดนี้มีกลิ่นแอมโมเนียแรงมาก จนผู้คนตั้งชื่อให้มันว่า ไข่ปัสสาวม้า นักวิทยาศาสตร์เมื่อค้นประวัติศาสตร์เก่าๆ คาดว่าไข่ศตวรรษนี้มีอายุอย่างน้อยกว่า ห้าร้อย ปี ตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง สูตรสมัยใหม่จะใช้ถังน้ำชาใบใหญ่ใส่ปูนขาวและเกลือ แล้วใส่ไม้ลงไปหมักข้ามคืนให้ทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้นก็สามารถใช้ไข่ไก่ ไข่เป็ด หรือไข่กระทาเป็นวัตถุดิบได้ คุณต้องแช่ไข่ทั้งหมดนี้ไว้นานตั้งแต่ เจ็ด สัปดาห์จนถึง ห้า เดือน ผลลัพธ์สุดท้ายคือไข่แดงที่ไม่ใช่สีเหลืองทอง แต่กลายเป็นเจโลสีน้ำตาลเข้มอมเขียวพร้อมกลิ่นแอมโมเนียเพิ่มขึ้นอีกด้วย เนื้อไข่เรียบลื่นเงางามและเมื่อกัดลงไปจะชุ่มฉ่ำ กินคู่กับขิงฝานบางๆ จะสัมผัสรสหวานและเผ็ดร้อนระเบิดบนลิ้น ต่อไปเราจะไปที่ร้านยาจีน ซึ่งจัดวางสมุนไพรต่างๆ ที่มีประวัติศาสตร์ตั้งแต่หลายสิบจนถึงหลายร้อยปี หนึ่งในผลิตภัณฑ์ยอดนิยมคือเยลลี่เจลาตินจากกระดองเต่า ซึ่งเคี่ยวจนเป็นเจลสีเข้ม มีกลิ่นแรงเล็กน้อย รสเปรี้ยวนิดๆ และเชื่อว่าดีต่อผิวพรรณ ช่วยลดสิวและชะลอริ้วรอย ส่วนอันนี้ก็เป็นเจลอีกเหมือนกัน แต่เป็นเยลลี่รังนก ทำจากมะพร้าว น้ำตาล นม และรังนก ผสมจนเนื้อหนึบ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ เสิร์ฟในลูกมะพร้าวทั้งลูก ดูน่ากินมาก และนี่เป็นเพียงของว่างเรียกน้ำย่อยเท่านั้น ตอนนี้มาถึงเมนูหลักซึ่งถือเป็นอาหารขึ้นชื่อที่ใครไปฮ่องกงก็ต้องลอง นั่นก็คือซุปงูครับชามซุปเล็กๆ ราคาประมาณ ห้าสิบ ดอลลาร์ฮ่องกง หรือคิดเป็นเงินไทยราว สองพัน บาท รสชาติใกล้เคียงกับซุปไก่ เนื้องูจะฉีกเป็นชิ้นเล็ก นุ่ม ผสมกับเห็ดเห็ดหูหนู และสมุนไพรหลายชนิด หลายร้านยังโชว์งูสดๆ ให้ลูกค้าเห็นถึงวัตถุดิบ เพียงแค่เปิดลิ้นชักใดลิ้นชักหนึ่ง คุณก็จะพบงูตัวเป็นๆเลย และบางตัวก็เป็นงูมีพิษด้วยนะครับ และหากคุณเคยไปเที่ยวฮ่องกง จะสังเกตว่าในหลายร้านอาหาร เขาจะเตรียมชามและตะเกียบของแต่ละลูกค้าไว้ พร้อมชามน้ำร้อนหรือราดด้วยน้ำชาอุ่นๆ เพื่อสุขอนามัย ระมัดระวังมากเลยครับ ใครชอบทานของปิ้งย่าง ต้องมาที่แผงนี้เลย ตั้งแต่เนื้อปิ้ง ไส้กรอก ไปจนถึงเห็ดและขี้เหล็ก เลือกได้ตามใจ และราคาก็มีระบุชัดเจนบนป้าย เพื่อหลีกเลี่ยงการต่อรองราคา หากคุณพาเด็กๆมาด้วย รับรองว่าเด็กๆต้องถูกดึงไปที่แผงขายขนมชีสแท่ง น่ารักน่ารักแน่นอน เรื่องอาหารจีนโดยเฉพาะฮ่องกงก็ต้องมีฮะเก๋าอยู่แล้วครับ พวกเขาจะปิ้งสดๆร้อนๆให้คุณได้ทานทันที นอกจากนี้อาหารอินเดียก็เข้ามาผสมผสานในฮ่องกงเช่นกัน นั่นก็คือขนมบุรี ถ้าคุณติดตามเรื่องราวอาหารแปลกๆก็คงเคยได้ยินชื่อมาบ้าง มีแป้งกรอบและไส้ด้านในพร้อมทั้งน้ำจิ้มด้วยครับ ส่วนเครื่องดื่มที่นี่ทำน้ำทับทิม คล้ายกับในตุรกีและประเทศตะวันตก ไม่ได้แกะเมล็ดแล้วปั่น แต่ใส่ทั้งเปลือกลงไปเหมือนเครื่องคั้นส้ม ราคาประมาณ หนึ่งแสนดอง หรือราว หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทไทย สำหรับใครชอบอาหารทะเลก็ห้ามพลาดเลยครับ ชุดเสียบปลาหมึกดูใหญ่สีเข้มและน่าทานมาก น้ำลายไหลทันที ส่วนปลาหมึกตัวใหญ่ยักษ์นี้ คงต้องทั้งครอบครัวช่วยกันทาน หรือไม่ก็ทางร้านจะหั่นขายเป็นชิ้นเล็กๆข้างๆ มีหมอขนมกลมๆ ด้านในเป็นไส้ปลาหมึก ไม่ใช่ไส้ถั่วหรือไส้เนื้อสับธรรมดาครับ ราคาก็แน่นอนว่าสูงกว่าปกติครับ แต่ข้าวโพดที่นี่แปลกมากๆ พวกเขาจะผ่าเปลือกไว้ล่วงหน้าเพื่อให้ลูกค้าซื้อได้ง่าย เห็นชัดเจนและไม่ต้องกังวลว่าเป็นข้าวโพดอ่อนหรือแก่ นอกจากนี้ยังช่วยให้ลูกค้าจำแนกชนิดของข้าวโพดได้ด้วย แล้วคุณเคยเห็นที่ไหนปรุงปูแบบนี้ไหมครับ ใช้กระเทียมเยอะมาก แต่ปูเพียงตัวเดียวก็ทำเป็นจานใหญ่ขนาดนี้ ส่วนอีกแบบนึงเหมือนใส่น้ำตาลดำ ผลลัพธ์ที่ออกมาบนจาน ดูเหมือนเผาไฟนิดๆ มีเคล็ดเล็กๆ คือที่ฮ่องกง ถ้าคุณซื้ออาหารทะเลสดจากตลาดชั้นหนึ่งแล้วเอาขึ้นไปชั้นสามปรุง จะมีค่าบริการปรุงอาหาร ซึ่งบางครั้งค่าปรุงยังแพงกว่าค่าอาหารทะเลที่ซื้ออีก ตัวอย่างค่าปรุงอาหารที่นั่นคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ฮ่องกงต่อกิโลกรัม หรือประมาณ สี่ร้อย บาทไทยต่อกอ แต่คุณรู้ไหมครับว่า หนึ่ง กิโลกรัมที่ฮ่องกงมีน้ำหนักเทียบเท่าเพียง หก กรัมของเวียดนาม ดังนั้นถ้าคิดเป็น หนึ่ง กิโลกรัมเทียบกับเวียดนาม ค่าปรุงอาหารก็จะสูงกว่า หกร้อยหกสิบ บาทไทย ดังนั้นถ้าคุณจะซื้ออาหารทะเล ควรเลือกซื้อแบบที่มีเปลือกน้อย แล้วให้ร้านจัดเตรียมคร่าวๆ เอาเนื้อออกบางส่วนก่อน ค่อยนำไปชั้นบนให้ปรุง สำหรับใครชอบเครื่องใน เครื่องในทอดถือเป็นเมนูเฉพาะสำหรับคุณเลยครับ จะหมักสีคล้ายกับเป็ดย่าง หมูย่าง จากนั้นเสียบไม้กินเป็นของว่าง ไม่ได้ซื้อครึ่งกิโลหรือกิโลมาทานกับข้าวนะครับ และยังราดด้วยซอสด้านบน ทำให้กัดเต็มๆ รสชาติจัดเต็ม ส่วนต่อไปก็คือเมนูที่คนเวียดนามชอบที่สุดครับ ข้าวหมอดินสไตล์ฮ่องกง จะปรุงด้วยหมอดินขนาดเล็กหลายร้อยใบ ทุกค่ำคืน แต่ละหมอบรรจุข้าวหอมเมล็ดยาว แล้วเรียงเป็นชุดประมาณ สามสิบ หมอวางบนเตาไฟใหญ่ ขณะที่ข้าวกำลังเดือด เครื่องปรุงหรือท็อปปิ้งจะถูกเตรียมพร้อม ได้แก่ไก่ปลาหมึกยักษ์ ซี่โครงหมู กุนเชียง ขิง และต้นหอม เพื่อใส่ในเวลาที่เหมาะสม ลูกค้าจะเลือกท็อปปิ้งแบบใด ร้านก็จะหยิบตามนั้น จากนั้นเทน้ำลงในหมอ ปิดฝาไว้ ส่วนท็อปปิ้งจะวางบนข้าวเมื่อข้าวสุกแล้ว โดยใช้ฝาโลหะแบบคว่ำเพื่อไม่ให้สับสน แต่ละหมอจะมีสัญลักษณ์กระดาษเล็กๆติดบนฝา เมื่อเสิร์ฟที่โต๊ะเพียงราดซอสถั่วเหลืองเล็กน้อย แล้วปิดฝาประมาณ หนึ่ง นาที ความร้อนจะทำให้ก้นข้าวกรอบอร่อยมากขึ้น รสชาติสุดยอดคือหม้อข้าวหอม เมล็ดสวยกรอบนอกนุ่มใน พร้อมท็อปปิ้งนุ่มมัน โอ้โห แค่ฟังก็ทำให้น้ำลายไหลแล้วครับ คุณเคยเห็นฮ่องกงแปลกๆแบบนี้ไหมครับ หลังจากดูวิดีโอของอันดับหนึ่งการค้นพบวันนี้แล้ว สิ่งที่คุณประทับใจที่สุดในฮ่องกงคืออะไร ฝากความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างเพื่อแบ่งปันกับอันดับหนึ่งการค้นพบและทุกคนที่ชมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอ จนถึงตอนนี้ ตอนนี้ขอฝากลาแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอสนุกๆต่อไปครับ บ๊ายบาย